Kick.
Who Guardian Tarot สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่ราศีกันย์คนโสดนะคะ ความรักคนโสดในเดือนพฤษภา ช่องนี้มีจริตจักรในการอ่านไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชอบใช่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วย ไม่ชอบไม่ใช่skip ข้ามกันไปนะคะ คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะ โอเคค่ะ Ace of Swords ดุแท้ Knight of Swords ทำไมมันคนดุอย่างนี้ และ The Hermit ค่ะ สำหรับคนโสดราศีกันย์นะคะ เดือนนี้นะจะมีใครคนหนึ่งเนี่ยจะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ออกมาเป็นในทิศทางที่ดีด้วยนะ ก็คือก้าวเข้ามาจีบนี่แหละมาอ้อยมาแอลนะคะ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนค่อนข้างดุอ่ะเป็น King of Swords ไม่แน่ใจว่าตอนแรกเนี่ยอ่านถูกหรือเปล่านี่อ่านน่าจะอ่านเป็น Knight หรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะก็ยังไงขออภัยด้วยก็มีผิดพลาดบ้างเนาะและตัวคุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บซ่อนความรู้สึกตัวเองมากๆแล้วเนื่องจากว่าครั้งเก่าเจ็บมาเยอะ ร้องไห้มาก็แย่ เหนื่อยแล้วเหลือเกินนะคะ ใจหนึ่งก็อยากเป็นโสด อีกใจหนึ่งก็อยากมีใครสักคนเข้ามาเติมเต็มหัวใจนะคะ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะดุละ คือถ้ามึงมาไม่ดีแมวมีดแทงยับนะบอกเลยอะไรอย่างนี้ และใครที่เข้ามาก็มาพุ่งตรงแบบตรงๆเลยนะ แบบอารมณ์แบบประมาณว่าเธอเป็นเมียฉันไหมอะไรอย่างนี้ตรงๆไปเลยนะคะ คุณก็จะแบบเริ่มรู้สึกเฮ้ยไอ้นี่แม่งมาดีวะหวะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ค่อยๆเช็คค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆออกจากกรอบที่คุณน่ะกำหนดตัวเองไว้นะคะ ในห้องลับว่าเฮ้ยฉันจะเก็บใจไว้ในลิ้นชักแล้วนะ คิดว่าคงไม่เจอแล้วล่ะรักแท้อะไรอย่างนี้ฉันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ก็นะคะ คนเนี้ยเขาก็พุ่งตรงมาพุ่งทะยานมาแบบตรงๆอะไรอย่างนี้ก็จะเด็กกว่า หรือถ้ามีอายุมากกว่าก็จะเป็นคนตรงๆอะโผงผาง ทีเนี้ยเขาก็จะเข้ามาค่อยๆแง้มประตูหัวใจให้คุณนี่แหละนะคะ แต่คุณกลัวไงกลัวเจ็บแบบครั้งเก่าก็จะซ่อนๆนิดนึงนะคะ เปิดโอกาสแล้วก็เปิดหัวใจให้ตัวคุณเองเนี่ยได้พบเจอแต่เรื่องกับเรื่องราวดีๆได้นะตัวเอง ก็ไม่ต้องถือมีดพร้อมแทงเขาตลอดเวลานะคะ <laughs> เปิดใจให้ตัวเองบ้างอ่ะโอเค ต่อไปนะคะให้ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไรคนโสดประจำราศีกันย์ จริงๆคนที่เข้ามาก็แบบว่าขี่ม้าห่อพร้อมศึกพร้อมรบมาเลยอะไรอย่างนี้ ตัวเองก็จะเอามีดแทงอย่างเดียวนะ คุณความรักนะไม่ใช่ออกไปรบ โอเคค่ะ time to go มัวรอคนเก่าอยู่เหรอจ๊ะ Single คิดหนักคิดมากยังรักคนเก่าอยู่ใช่ไหมยังคิดถึงคนเก่าอยู่เหรอ Between Worlds โอเคค่ะไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำว่า ไม่ว่าความรักที่คุณจะเจอมาในที่ทางครั้งเก่าเนี่ย มันจะเป็นยังไงก็ตาม อยากให้คุณเติบโตได้ด้วยตัวคุณเอง เดินหน้าไปโดยทิ้งอดีตแล้วก็ความรู้สึกครั้งเก่าๆอ่ะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ย อันไหนที่มันแย่มันไม่ดีคุณทิ้งไป แล้วคุณเดินหน้าไปด้วยความเข้มแข็งนะคะ ไปด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเฮ้ย ฉันจะต้องมีความสุขให้ได้ ฉันจะต้องรักตัวเองนะ หัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมี energy ในตัวเองอะค่ะ ที่จะเติมเต็มหัวใจตัวเองไปด้วยความรัก โอบกอดตัวเองไปด้วยความรัก ความเข้าใจนะคะ อย่าไปคิดให้มาก คิดให้เยอะ แล้วก็แบบ ทิ้งความรู้สึกตัวเองให้ดิ่งให้ดีฟลงไปอะค่ะ มันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกแย่ แล้วคุณก็จะ ไม่สามารถไปพบเจอกับ พระจันทร์แสงตะวัน ความสุข ความรักรอบๆตัวที่คอยประคับประคองคุณอยู่ข้างกายนะคะ ใครคนใหม่ที่กำลังจะเดินก้าวเข้ามาเนี่ย คุณก็มัวแต่ถือมีดรอแทงอะแล้วเมื่อไหร่คุณจะพบเจอความสุขล่ะคะ เราต้องอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขก่อนนะ เราถึงจะเดินหน้าไปข้างหน้าได้ด้วยความสุข อย่าหลอกตัวเองนะคะ หลายเรื่องราวอะค่ะ มันจะผ่านไปได้ด้วยตัวคุณเอง ขอแค่คุณมีความเข้มแข็ง แล้วก็พร้อมที่จะเติมเต็มหัวใจคุณให้มีความสุขและเดินไปข้างหน้าได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ตัวคุณเองเลย เป็นกำลังใจให้คนโสดค่ะ รักค่ะ จุบุจุบุ เรามาต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกันย์ค่ะ เรามาต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกันย์ คอมเมนต์กันทุกความสุภาพนะคะ ชอบใช่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะตัวเองจะได้ พบกับเรื่องราวและจริตการของเขา Ace of Swords จ้า Five of Pentacles Five of Swords สำหรับราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังจะไม่ชัดเจนต่อไปนะคะ ยังคงคลุมเครือนะ และที่สำคัญเนี่ย ตัวคุณก็รู้ว่าคุณอยู่ในสถานะไหน เพราะว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในที่นี้เนี่ย เหมือนดึงกันเข้าไปในเรื่องของรักเราสองสามคนค่อนข้างไปในทิศทางที่เยอะ และตัวคุณเองยังติดบ่วงอยู่ในความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันรักเขาอะ ฉันอยากได้เขา ฉันต้องการ ฉันนู่น ฉันนี่ ฉันนั่น ไปแอบส่องแอบมองหวังในชีวิตว่าสักวันหนึ่งอะ ฉันจะต้อง พบเจอกับเรื่องราวที่ดีกับเขาคนนี้ คุณคะ ชีวิตคุณน่ะ ไม่ได้จบอยู่ที่ทั้งหมดกับใครคนนี้ไปซะได้นะ เรายังต้องเจอเรื่องราวอีกร้อย อีกล้าน อีกพันเรื่องราว อีกแสนหมื่นล้านเรื่องราวที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตของตัวคุณเอง คุณต้องพิจารณาและถามตัวคุณเองให้ดีว่าสิ่งที่เจอมันคือความรักจริงหรือเปล่า มันคือความเข้าใจในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย ฉันควรจะไม่ชัดเจนต่อไปหรือเปล่านะคะ เพราะมันจะมีการหันหลังให้กัน และตัวคุณเองจะเป็นฝ่ายที่ตามตื้อตามส่องตามมอง อาจจะไว้เวอร์ซ่านะ แต่ออกมาในทิศทางของคุณราศีกันซะมากกว่าที่จะไปตามสืบตามสอบเป็นคนนั้นแล้วมีความสุขไหมคะ ทั้งๆที่ตัวคุณเองก็รู้ว่าคุณอยู่ในสถานะไหน เพราะอะไร เพื่ออะไร แล้วตัวคุณมีความสุขจริงๆหรือเปล่า หรือคุณแค่ มีความสุขแบบทิพย์อะค่ะ มโนไปวันๆว่าโอเคที่เขาทำนี่คือเขารักฉัน โอเคนะ มันคือแบบนี้ฉันก็มีความสุขที่สุดแล้ว ให้คุณตั้งสติให้ดีและถามใจตัวเองให้ดีนะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นและเรื่องราวพวกเนี้ยมันคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วจริงๆหรือไม่นะคะ อย่ามัวแต่หลงและติดบ่วงอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่านั่นคือความรัก ทั้งๆที่จริงมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ อย่าดึงตัวเองเข้าไปอยู่ในความรักเรา 2-3 คน 4-5 คนหรือ 6-7 คน แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันคือที่หนึ่งอะ ถ้าคนรักกันจริงมันจะไม่มีคำว่าที่หนึ่งค่ะ มันคือความรักเดียว หรือต่อให้คุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณ ไม่ได้เป็นที่หนึ่ง คุณคือคนคนเดียวที่เกิดมาบนโลกใบนี้และไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะ จงรักตัวเองให้มากนะคะ แล้วก็ตัดสินใจในหลายเรื่องราวให้ดี เลิกคิดเลิกมโนทิพย์ๆไปได้แล้วนะ เป็นกำลังใจให้คุณ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกันนะคะ ไว้เวอร์ซ่านะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะ และที่สำคัญเป็นกำลังใจให้คุณ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกันเป็นอย่างมากว่าให้เลือกและให้ตัดสินใจให้ดีนะคะ อย่ามัวแต่ติดบ่วงพันธนาการที่คุณสร้างขึ้นมาเองแบบมโนทิพย์ รักทิพย์ อิ่มทิพย์นะคะ อย่าหลอกตัวเองให้มาก แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกเหล่านี้ออกไปซะ แล้วลองย้อนกลับไปมองว่ามันคือความสุขที่แท้จริงที่คุณต้องการหรือเปล่านะคะ ไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณราศีกันย์ค่ะ Soulmate Time to go Unfinished Symphony เรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ ที่คุณได้เจอนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่จะต้องใช้เวลาในการไขหัวใจคุณเพื่อเปิดออกและพบเจอกับคนใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆนะคะ จงให้โอกาสตัวเอง ให้อภัยหัวใจตัวเองกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเดินหน้าต่อไปพบกับเรื่องราวที่ดี ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะคะ เรื่องราวครั้งนี้นะ มันอาจจะยังไม่ได้ มันอาจจะจบไม่สวย หรืออาจจะพัฒนาข้างหน้านะคะ ไปได้ไม่ดี ถ้าคุณไม่ให้โอกาสกับหัวใจตัวคุณเองนะคะ ได้พบเรื่องราวนะคะ หลายๆเรื่องราว ได้เปิดโอกาสให้เรื่องตัวเองได้พบกับความสุข ความเข้าใจ หรือเปิดโอกาสให้คุณเจอกับคนใหม่ๆนะคะ ลองนะคะ ลองอยู่กับตัวเองสักวันหนึ่ง ถามหัวใจตัวเองว่าสิ่งที่เราพบเราเจอหรือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย มันคือเรื่องราวที่ดีต่อใจเราแล้วจริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วคุณจะเดินหน้าไปได้นะคะ ขอแค่ตอบคำถามกับหัวใจตัวคุณเองให้ได้ค่ะ รักและเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองให้มากพอ เป็นกำลังใจให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราศีกันย์ค่ะ รักค่ะ จุบุจุบุ เรามาต่อกันกับคนมีคู่ราศีกันย์ค่ะ ต่อไปสำหรับคนมีคู่ราศีกันย์ค่ะ The Lover Six of Cups The Hangman สำหรับคนมีคู่ราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนพฤษภนะ พฤษภา ประจำเดือนพฤษภาเดือนนี้ยังรักกันดียังประคองตัวกันไปได้นะคะสำหรับใครที่เป็นคู่กันมาแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยจะมีโอกาสคือตกลงปรงใจนะคะ พัฒนากันไปถึงขั้นแต่งงานนะ ส่วนใครที่มีคู่กันอยู่แล้วนะ อาจจะมีเบบีน้อยๆด้วยสถานการณ์โควิดใช่ไหมอยู่ด้วยกันเยอะไม่มีอะไรทำใช่ไหมจ๊ะ ก็ แฮปปี้ดีดาไงใช้ช่วงเวลาว่างนะให้ชีวิตชื่นมื่นมากขึ้นนะคะส่วน ในอีกทิศทางหนึ่งที่ย่ากำลังมองเนี่ยก็คือพวกคุณนะคะคุยกันแล้วก็มองตัวเองไปในทิศทางใหม่ๆพร้อมที่จะปรับแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ไป ให้ดีขึ้นนะคะอะไรที่เว้นระยะห่างกันไปแล้วสักพักก็จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นคุยกันเข้าใจมากขึ้นนะคะและด้วยเดือนนี้นะคุณมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยชีวิตอะค่อยค่อยผ่อนคลายในหลายๆเรื่องมาบ้างแล้วทำความเข้าใจกันในหลายๆเรื่องมาแล้วปรับความเข้าใจในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนกันมาแล้วด้วยผ่านเหตุการณ์นี้กันมาแล้วก็จะพัฒนากันไปได้ดีขึ้นก็จะมีโอกาสในเรื่องของจริงๆรักสามเศร้าเราสามคนที่ผ่านมาเนี่ยมันคือทิศทางที่คุณน่ะเข้าใจอะไรผิดในตัวใครคนนั้นของคุณเข้ามาแต่มันก็จะจบสวยนะพัฒนากันไปได้ดีนะคะมีการ ต่อยอดกันคุยกันในเรื่องของงานแต่งอะไรอย่างนี้มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะแล้วคุณนะก็มีความงองแงไงเป็นเด็กเยอะขึ้น ก็ มีการอ้อนกันนี่แหละงุ้งยิงงุ้งยิงนะคะกับราศีกันนะก็ความรักก็แฮปปี้ดีนะคะก็ อยากให้มองอะไรในมุมใหม่ๆบ้างนะอาจจะแบบว่าช่วงนี้เที่ยวกันไม่ได้เนาะก็อาจจะทำนู่นทำนี่กินกันในครอบครัวสังสรรค์กันในครอบครัวนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะจะจัดการ ปัญหาในหลายๆเรื่องผ่านไปได้ในทิศทางที่ดีนะคะสำหรับราศีกันไม่ได้มีอะไรหวือหวาเลยนอกจากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะเกิด happy baby ตัวน้อยๆขึ้นมาก็เป็นได้ <laughs> โอเคค่ะไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณราศีกันจ้า TikTok จะมีเวลานะคะให้กันและกันมากขึ้นนะ Deep Knowing และ Fork in the Road ค่ะหนทางนะคะในการใช้ชีวิตคู่จะผ่านไปได้ด้วยดีถ้าให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะค่อยๆประคับประคองกันไปนะคะ มันมีบ้างแหละในชีวิตคู่ที่จะคุยกันแล้วไม่เข้าใจกันนะคะ เรียนรู้นะคะแล้วก็บทเรียนในครั้งเก่าๆเนี่ยจะทำให้คุณนะเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะคะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องถึงทางแยกที่เราจะต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งระหว่าง งานความรัก งานเงินเงินความรักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ขอแค่ค่อยๆคิด แล้วก็ประคับประคอง balance ชีวิตของตัวคุณเองไปได้ด้วยดีนะคะ ค่อยๆใช้เวลาค่ะ ใช้เวลากับมันให้มากนะคะ เป็นกำลังใจให้คนมีคู่ราศีกันย์ค่ะ รักค่ะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย